สาธารุชนพุทธบริษัททั้งหลายวันนี้วันที่สันที่24ธันวาคม2 5 0ยสาที่1ก็มาเริ่มบันทึกตอนที่2ของหนังสือเล่มที่าสำหรับก่อนที่จะบันทึกเกิดใดเรื่องอื่นๆ ก็ขอแจ้งข่าวกุศลก่อนวันที่บรรดาท่านพุทธบริษัทให้เสื้อผ้ามาก็ดีให้พระหมมาก็ดีสำหรับเสื้อผ้าของบรรดาท่านพุทธบริษัทที่ให้มาแล้วทั้งหมดแจกไปแล้วจริงๆเกือบพันชุดเพราะแจกทยอยๆยยเรื่อยๆกันมาจนทั้ง,งข้างหลังสุดในเดือนธันวาคมนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้คือที่วิภา ทันวาคม2,500ศนเจแแจกผ้าห่มเป็นงวทีสสองเพาห่มนี้นุสมนสุขสันถ้านามตะกุลเขาบ้านยังไงก็ไม่ทราบนึกไม่ออกเป็นในเพียงนึกออกว่าเสริมสุขสรรท่านพลอากาศโทรเสริมสุขสัต์คือบิดาของเธอนุสสมนบริจาคมาแล้ว300ผืน ได้กำลังจะบริจาคอีกอีกส0มร้อยผืนอาจจะอาเจยวหุ้นกับคุณตึงใายคอมมันหรือไม่ก็ไม่ทราบปรวมความว่าผ้าผมทั้งหมดหกร้อยผืนจะแจกวันที่ที่สหท่านวาคม2 5งพสันเอดเป็นงวดที่สองก็ขอโมโธทนายแกบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหมด ที่ทิศส่วนกุศลขอ,ขอเขาโทษที่เสียสละนำผ้าส่งมาให้แล้วก็บรรดาท่านทง้งหลายได้สงเคราะห์ให้เสื้อผ้าเป็นพิเศษก็มีแล้วก็ผ้าห่มก็ตามย่งนุษสม,มนแล้วต้อยเป็นต้นสำหรับเสื้อผ้าบรรดาท,าท่านพุทธศาสนิกนชนมากด้วยกัน <c oughs> ขอทุกท่านยังมีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลปรัถนาสิ่งใดคใอ้ได้สิ่งนั้นสมความปรัถนาตอนนี้ไปก็มาคุยเรื่องการชมทองคำสำหรับในขั้นตอนนี้ไปในบรรดาท่านพุทธบริษัทเป็นเรื่องของความร่วงนิทานก็แล้วกันจะเป็นความฝันฝันก็มันเฝือฝันมานานแล้ว เอาเป็นนิทานก็แล้วกันนิทุเรยแปลมาจากที่ไกลเรื่องไม่ไกลแสงไกลซึ่งเราไม่สามารถจะไปทบทวนมันได้ก็ถือว่าเป็นนิทานนิทานตอนนี้คือว่าตอนก่อนได้พูดมาจบถึงตอนที่จังหวัดอุยทยธาน,นีมีทองคําแต่การพูดแบบนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัท รู้สึกอึดอัดมากเหมือนกันเพราะบอกสถา,านที่ไม่ได้บอกได้แต่เพียงจังหวัดบอกอำเภอท่าก็บอกยังไม่ควรบอก <c oughs> แต่การที่มีความสำคัญคือว่ายังไม่ถึงวาระที่จะนำทองคำขึ้นมาข้อนี้บรรดาแทานพุทธบริษัทพึงเข้าใจว่าวาระนี่เป็นเรื่องใหญ่เช่นน้ำมันก็เหมือนกัน รู้เรื่องน้ำมันมาตั้งแต่ปีพศ2518แ,แต่ว่าเทวดาท่านบอกว่าต้องพศ2524ขอร้องท่านเท่าไรก็ตามทีท่านบอกวาระไม่ถึงสำหรับเรื่องทองคำนี่ก็ไม่กันต้องอาศัยวาระถึงข้าจะถามท่านว่าเมื่อไรจะถึงวาระนั้นท่านก็ตอบว่าวาระที่ถึงนั้นก็คือว่า คนกำลังใจของคนเป็นสาธารณประโยชน์ท่านตอบกว้างๆในบรรดาแทนพุทธบริษัทถ้ากำลังใจของคนที่มีอำนาจเป็นสาธารณประโยชน์เวลานั้นทองคำในประเทศไทยก็ดีแร่ธาตุที่มีคุณค่าต่างๆก็ดีทุกอย่างจะขึ้นมาอยู่ผิวดินหมด จะจับออกมาจะมานำมาใช้ได้โดยง่ายแต่ว่าหากว่ากำลังใจของคนที่มีอำนาจยังเป็นอัตตประโยชน์อย่างนี้ก็รู้สึกว่ายังไม่ถึงเวลานั้นก็เป็นการเข้าใจตามนี้ก็แล้วกันสาธารณประโยชน์อันตราประโยชน์แปลว่ายังไงอาตมาก็ไม่ทราบช่วยหาคนอื่นแปลให้ทราบด้วยถ้ายังไม่เข้าใจนะ ถ้าอย่างนั้นก็ขออนุญ,ญาตท่านขอดูทั้งเมืองอุทัยเฉพาะในเขตของเมืองอุทัยไม่ใช่เฉพาะอำเภอ,อเมืองนะทุกอำเภอที่มีอยู่ว่ามีทองคำจิ๋วจริงๆขี่แห่งท่านก็ตอบมาทันทีว่าทองคำพอที่จะนำมาใช้ได้เป็นประโยชน์ส่วนใหญ่จริงๆสามแห่งแต่และแห่ง ทองคำทั้งหมดมีน้ำหนักหลายตันแต่ทดีวานี้ไม่ใช่ทองคำแท่งทองคำแท่งก็ดีทองคำรูปภัณฑ์ก็ดีเป็นของมีเจ้าของอย่างนี้ไม่ใช่ทองคำธรรมชาติเป็นของมีเจ้าของที่เป็นธรรมชาติมาก่อนจะมีเจ้าของปกครองไม่ได้ไม่เกี่ยวกับคำทองคำที่วานี้ ทองคําที่พูดเมื่อกี้นี้เป็นทองคำเมล็ดเนื้อเล็กๆเป็นควมทาวทองคําธรรมชาติสวยงามมากท่านบอกว่ามีสามจุดใหญ่เอาจุดใหญ่ในจุดย่อยๆแค่คนมือไปเขียแล้วก็ได้มาได้วันสลิงสองสลิงบ้างวันเฟืองบ้างบางทีคนโชคดีก็ถึงบาทบ้างอมร้อนกันอย่างนี้ไม่คิดก็ส่วนน้อยเอาจะเป็นแหล่งใหญ่ๆจริงๆมีสามแหล่ง <c oughs> แต่ละแหล่งถ้าได้รวบรวมกันทั้งหมดนี้น้ำหนักแหล่งละหลายตันทีเสียงที่บอกมาว่าไม่ควรจะคิดนับไปเป็นตันหลายสิบตันมากแต่เวลานี้ยังลึกอยู่กว่าผิวดินมากมองไปว่าลึกสักประมาณสิบเมตรเนี่ยมันจะเลยสิบกิโลเมตร รวมความว่าในเมื่อยังไม่ถึงวาระก็ยังไม่ถึงวาระก็แล้วกันอยู่ตรงไหนท่านไม่บอกมาเราก็ไม่บอกไป <c oughs> <c oughs> ก็รวมความว่าจะเที่ยวดินแดนต่างๆแต่ละจังหวัดว่ามีทรัพย์สินอะไรบ้างก็ชัอึดหนักเมื่อพบแล้วก็พูดไม่ได้ถนัดอีกปการหนึ่งถ้าพบแล้วถ้าคนอื่นเขาอยากจะไปพบว่างเขาลืมไปว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องนิทาน มันก็ลําบากเหมือนกันอาจจะโมเมโปเปตันนังวันนิทานไปเรื่องจริงแต่บ่กเออนิทานไปตรงกับของจริง,นนไ,รง,รงไปเรื่องความจริงของนิทานถ้านิทานไม่ตรงกับความจริงก็เรื่องความจริงของนิทานเหมือนกันนิทานเอาอะไรกับนิทานในเมื่อมองไปดูทองคําเป็นที่ชอบใจก็กลับวัดดีกว่า <c oughs> ในเมื่อเอาอะไรกันไม่ถนัดก็มากลับวัดดีกว่าไหวพระตามปกติสำหรับพี่ชายใหญ่ที่ก็ยืนยามพุงพลุ้ยค่นขัานอยู่นั่นเมื่อกลับมาแล้วก็คิดว่าเราจะทำอะไรต่อไปเดินรอบรอบวัดท่าสูงที่วัดท่าสูงเนี่ยทองคำส่วนย่อยเขามีอยู่ที่มีโลน้ำหนักได้ประมาณตันสองตันเนี่ยเขามีอยู่เพื่อเป็น,เป,นเป็นของมีเจ้าของ แต่ว่าตั้งแต่ปีพศ2513เขาก็เลื่อนเขา้ามาอยู่ใต้ตึกหมดแล้วหลบลงมาส่วนใหญ่นอกจากนั้นก็ก็ยังมีส่วนหรืออีกที่มีของเจ้าของก็บริเวณที่ตึกรับแขกใหม่ลานนั้นทั้งลานเต็มไปได้วยทองคำเพ่ปรากฏว่าเป็นทองคำไหลเจ้าของถามได้ว่าใครเป็นเจ้าของมั่ง ท่านบอกว่าจุดนี้แถบนี้มีทองคํามากมีเงินไปส่วนน้อยทองแท่งทองรูปพรรณมีเพชรพลอยบ้างท่านบอกว่าส่วนนี้เป็นของของคุณแผนยจอส่วนกึ่งกลางมาตรงนี้ผมมาตรงนี้มากอยู่เป็นของคุนเป็นของพญาการบุรีตอนนี้ด้วยด้วยขึ้มาอีกตอนนี้เป็นของของวันทอง,ของเขาเล่าทองกับวันทอง ท่านว่ามาอย่างนี้ก็ว่าไปอย่างนั้นไปตามเรื่องตำราของนิทานใครเอาจริงเอาจังอะไรก็ไม่ได้รวมความว่าที่ว่ากันไปจริงบริเวณนั้นทั้งบริเวณก็เป็นทองส่วนบุคคลทองเต็มมีเป็นเรือเช่าบ,บ้างเป็นเป็นตุ่มบ้างแถมในน้ําก็ยังมีอีกแต่ในน้ํามันอยู่เฉพาะในน้ําอยู่ใต้ดินในน้ําเพราะว่าดินดินในน้ําเวลานั้นมันเป็นแม่ดินบก น้ำไม่ได้ท่วมืว่อน้ำเล็กกว่านี้เวลานี้มันน้ำมันใหญ่ขึ้นมาก็ซัดดอยดินที่ทับข้างบนหายไปเหลือแต่ดินข้างล่างทับตุ่มอยู่เป็นตุ่มตุ่มวางเรียงดอยก็ตุ่มใหญ่เจ็ดเจ็ดเจ็ดตุ่มแถวและเจ็ดตุ่มนี่สามแถวแต่ล้ำกันบ้างอะไรบ้างไม่ไปเสมอกันก็มาดูรอบๆบ,บริเวณทิ้งความศักดิ์สิทธิ์ ของบริเวณที่จะสร้างติดรับแขกใหม่จะพูดถึงฟัง <c oughs> สมัยที่มาอยู่ใหม่ๆนี่เป็นพศ2513เป็นพศ2512นี่กว่าก็มีคนคนหนึ่งเข้ารถไถยมาเจมเขาบอกรถไถขอยวกเขาก็ซื้อถอยกันมาก็รู้สึกว่าถ้าไถไปประมาณหนึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงเศษความร้อนจะขึ้นสูง แล้วก็ต้องพักประมาณครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงแล้วก็ไถต่อไปทำงานไม่ได้สะดวกเขาคอยเจิมแก้กขบอกก็ว่าเจิมเป็นวิธีกรรมจะแก้ความร้อนได้หรือไม่ได้ทำไม่ทราบเพราะนั่นไม่เกี่ยวเครื่องยนต์แต่การการเจิมจะมีผลเป็นระการใดก็ไม่ยอมรับเหมือนกันเขามาเจิมมามาเจิมก็เจิมให้ตามวิธีกรรมที่คนชอบ ก็ว่า,าตามเรื่องตามราวไปก็ทำตามนั้นเวลาเจอก็เชิญท่านจาตุมหาราชเอเจอเสร็จในบริเวณที่ตั้งตึกรับแขกไว้เวลานั้นเป็นต้นมาพ่อาวไผก็ภัยที่ใช้ลำไม่ได้ก็ภผ่เป็นเล็กๆมากเป็นเรียวๆซะมากแล้วก็มีต้นมะม่วง ้นมะม่วงที่อดีตจะวาดหวงแหนนักจะทำอะไรสงสารกูจะจะสร้างโบสถ์ตรงนั้นต่ก็อบอกมา,าสงสารต้นไม้ย่าไปตัดต้นไม้สงสารมันก็เห็นใจท่านท่านมีการสงสารจริงแต่ต่อมาไม่ชาติท่านก็ม่เฝ้าใสา่สงสารต้นไม้เอาไว้ที่ตรงนี้จะมีอันตรายก็เลยตัดต้นไม้ขายเจ๊กไปให้เจ๊กเก็บ ตอนนี้มาว่าบ้านเรื่องรถรถไถคันนั้นมาเจิมเสร็จก็ปราวบก็เขาว่าไอ้ที่ตรงนี้นะเป็นที่ขโมยติดของขโมยมันขโมยของในวัดเวลานั้นอาตมาก็ไม่มีอำนาจในการควบคุมเป็นหน้าที่ของจเจ้าอาวาสในเมื่อนขโมยของในวัดมันก็ไปเก็บในป่าขโมยจากของในโบสถ์ไปเก็บในป่าตรงนั้นบรนดาวฝากระดานทั้งหลายฝาบ้าน สวยๆฝากกติมันก็ย้ายไปฝากไว้ตรงนั้นแล้วลงเรือเวลากลางคืนขโมยพวกนี้มันอาถานมากว่าเด็เกรงใจ,จเจ้าวาดเลยไม่เกรงใจทายกจเจ้าวาดแลทายกต้องยิ้มแย้มแจ่มใสกับมันเหมือนกับคนมีหุ้นส่วนแต่ความจริงไม่ได้มีหุ้นส่วน <c oughs> เห็นว่าก็ไผ่มีไว้เมียนตรายก็ไม่ได้เกิดประโยชน์ หายลำก็ไม่ได้กินนอก็ไม่ได้ะก็เลยบอกเจ้าของรถบอกคุณเจิมแล้วคุณลองใส่ป่านี่ดูทีถ้าใส่ให้เตียนได้ฉันจะออกค่นาน้ำมันออกค่าแรงงานออกค่าบริออก,การเสร็จแล้วเขาเคยทำวันละชั่วโมงละเท่าไร่เราก็จะให้ตามนั้นก็ก็บอกว่าผมขอทำถวายครับ ก็เลยบอกว่าคุณมันจะขาดทุนเกินไปเขาบอกก็ไม่เป็นไรพวาขอทำถวายยิ่งกว่าจะตีนหมดเขาก็ลงมือทำเวลาเขาลงมือทำก็จดทูปบอกท้ามหาราชเพราะว่าท่านตั้งเจ้าหน้าที่เทวดาสูองค์ใดองค์หนึ่งคุมไม่ความร้อนขึ้นสูง เลียคุมรถคันนี้ไปจนกว่ารถคันนี้จะถูกขายไปหรือว่าพังให้รักษาระดับความร้อนไว้ถ้าไม่สามารถของเทวดาจะพึงทำได้ขอให้ทำโดยก็เป็นที่น่าสิจันเขาใส่วันทั้งวันคืนทั้งคืนความร้อนไม่ขึ้นตามที่ปรากฏเป็นความร้อนปกติทำจนเตียนเสร็จ <c oughs> เมื่อเตียนเตียนเสร็จตลองมาก็จัด เงินให้เขาเพราะเกรงใจเขาเขาทํากี่โมงแล้วก็คิดไว้ก็อบอกบุญบรรดาญาโจนทั้งหลายที่มาจากกรุงเทพเวลานั้นก็อใสยเฉพาะเงินจากกรุงเทพจริงๆตั้งแต่พศ .2511 ถึพอองพศ .2521 นี่เงิน99.99% 99เป็นเงินจากสากรุงเทพ สายบ้านนอกจะมีมาให้บ้างก็น,นิดหน่อยเท่านั้นไม่ยากโยมจากสายกรุงเทพมาบอกท่านท่านกับเป้ท่านกับบริจาคไว้ตามกำลังแต่ก็ปรายกฏว่างเงินพอแค่ชั่วโมงที่เขาทำท่านมอบเงินให้เขาเขาก็แน่เหมือนกันเขารับเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เมื่อรับเสร็จเขาขอทำบุญกับวัดเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนี่เขาฉลาดมาก ทื่ว่าให้ก็รับเป็นวิธีกรรมของการค้าแต่ท้่ว่าการค้าเนี่ยได้ต้องได้ต้องได้จริงๆได้เต็มร้อยเปอซถือเป็นเริกแล้วเขาก็ถวายทําบุญเต็มร้อซทั้งหมดอยากแม่นเขาก็จยากไปเขาก็ไปรับจ้างไถนาก็ปร,รากฏว่ามีรถคู่แข่งกันไถข,ข้างๆกัน เจ้าของคนนั้นซื้อรถมาใหม่รถไถใหม่เอี่ยมรายนี้ก็ซื้อมาใหม่เอี่ยมแต่ก็ใช้แล้วหรือรถซื้อใหม่เอี่ยมแต่รถที่เขาใช้แล้วไถคู่แข่งขันกันต่ความจริงไถคนที่ต่ว่าต้องคิดไปกันการแย่งพื้นที่เพื่อรับจ้างไถยอาจจะต้องมี ปรากฏว่าคู่แข่งขันรถใหม่รถเสียตลอดเวลาทําไม่ได้ครึ่งวันรถเสียไปวันบางสองวันบ้างรายการนี้ที่ความร้อนเคยขึ้นสูงก็ไม่ยอมขึ้นสูงปกติตลอดเวลาแกก็บอกว่ารายงานบอกว่าเป็นของอศัศจรรย์ที่ผมเจมิมให้หลวงพ่อเจอิอเนืน่องการเจมิมนันดาแทพุทธุธบริษัทก็เป็นพิธีกรรมธรรมดาแต่จะว่า อนุภาพอย่างหนึ่งของท้าวมหาราชเมื่อถามท่านท้าวมหาราชท่านบอกท้าวมหาราชบอกว่าผมให้ท่านวาหุนวาหุนเป็นคู่ควบคุมค,ค,คำวาห,หุนนั้นเป็นเทวดาท้าววาหุนคือเทวดาองค์หนึ่งในเช่นจาตุมหาราชเท้าว่ากันตามเรื่องของหนัองสือส้นทรภู่ ท่านวาหุนก็คือคุณไกรพ่อคุณแผนกรงความว่ามาทำเสร็จก็ทราบข่าวเสร็จก็ปั้นรูปท่านไว้แต่รูปจะปั้นให้เหมือนก็ปั้นไม่ได้ช่างก็ไม่เป็นช่างประเสริฐที่เริ่มปั้นใหม่ๆก็ไม่ด้หัดเจอะใครก็นึกจะปั้นก็ปั้นก็บอกว่าปั้นตามใจชอบแ่ก็ปั้นรูปหน้าคล้ายพี่โบพี่ชายที่ตาย พราแคเห็นรูปพี่วงก็เลยเอากร,กระดูกพี่วงครับบรรจุไว้ให้ชีอว่าในวงสังสุวรรณที่รูปนั้นทาความจริงเป็นรูปของขุนไกรตอนนี้ที่ว่ารูปของขุนไกรจริงๆก็เพราะว่ามีครั้งหนึ่งอาตมาไม่อยู่ไปกรุงเทพก็มีคนจะมาขอถ่ายรูปขุนไกร คนที่อยู่ที่วัดนี้พระกะด็ดีไม่มีใครรู้จักคุณไกลเขาก็บอกว่าเวลานี้คุณไกลไปเข้าทรงที่จังหวัดแม่ที่แม่สอดการเข้าทรงท่านมีผลดีมากผู้ใดก็ตามตรงไปตรงมาจริงจังทุกอย่างแต่ว่าพอช่างจะถ่ายรูปท่านก็บอกมึงจะถ่ายอะไรว่าถ่ายรูปเวลานี้มึงก็ถ่ายรูปอีกคนทรง มันจะติดกูได้ยังไงก็รูปกูนี่เขาปั้นไว้ที่โนทีวัดท่าสูงจังหวัดอ,อุทัยธานี <c oughs> ในเขตอำเภอเมืองห่างจากอำเภอเมืองไปประมาณหกกิโลเขาปั้นไว้มันไปนขอถ่ายที่นั่นนํะเหมือนเปียบเจียวในเมื่อคนนั้นเขาเห็นพระก,ก็เลยบอกว่ารูปอื่นไม่เห็นมีเห็นมีแต่รูปพี่โบเขาเวลานั้นมีรูปปั้นอย่างมีรูปเดียว ไม่มีโรคไครเขาก็เลยถ่ายภาพไปเังได้ทราบว่าทันท่าวาหนนี่ก็คือขุนไกรมีดาของขุนแผนคืนคอพระยาการจนบบรีกระรองความว่าเรื่องนี้ก็อศัศจรรย์เปนเรื่องทองทองนะต่อมาก็อีกจุดหนึ่งจะจบหรือไม่จบไม่ทราบ บุคคลที่มีความสำคัญอีกคนหนึ่งก็คือว่าเท้านาคาเท้านาคานี่คนทั้งหลายคิดว่าพญาน,นาคบางคนมาถามว่าหลวงพ่อที่ต้นโพมีถ้ำพญาน,นาคหรือแต่ความจริงท่านเท้านาคาในท่านอยู่ที่ต้นโพแต่ว่าจะอยู่บนกิ่งโพนะเป็นเขตที่ท่านพักอาราคาวัดบริเวณที่นี่ ท้าวนาคาเนี่เป็นทวดาชั้นจัตุมหาราชเขาตั้งสารไว้ให้ข้าตนโพเพราะท่านมีความศักดิ์สิทธิ์ตามสุขขนตามอนุภาพของท่านรู้สึกว่าท่านเป็นผู้มีคนเป็นทวดาด้านทิศตะวันตกเป็นลูกศิษย์ของท้าววิรุลปักแค่พูดถึงอนุภาพของท้าวนาคาก็มีว่า ม่อสมัยน่จะมามาอยู่ใหม่ๆกำลังอยู่กระตอบโ,โคนต้นโพเจ้าสิงโตอ่อนคำพี่สาวเอียมอ่อนคำลูกคุณยมอาจก็มานอนเป็นเพื่อนอยู่ที่ใต้ถึงกุฏิก็่มีฝาตอนตีสองเธอตื่นขึ้นมาเห็นคนคนหนึ่งพรผอมๆสูงๆเดินไปเดินมาเดินมาเดินไปเธอก็ถามว่าเป็นใคร มาทมําไมท่านคนนั้นบอกคัสพอถามว่าเป็นใครท่านตอบบอกกูทํามาทําไมเขาบอกกูไปยืนยามเดินยามตุดป้องกันอันตรายเจ้สิงโตคิดเห็นว่าเป็นคนในตานคืนตีสองก็ไม่ไว้วางใจจียงยิบปืนยกปืนไม่ขึ้นเป็นปืนพกจับไฟฉายยกไฟฉายไม่ขึ้น ก็ลองบอกว่ามึงจะยิงกูเลยมึงยกปืนไม่ขึ้นมึงจะยิงยังไงมันจะฉา,ายดูหน้ากูอย่างงั้นเลยกูให้ยกไฟฉายไม่ขึ้นมันจะมันจะฉายได้ยังไงนี่เป็นจุดหนึ่งจุดเล็กๆแล้วก็มาในการข้างเหนืออะเมาเดินจงกรมที่โคนต้นโพธิ์ที่ครัวเมื่อก่อนที่สร้างใหม่ๆเป็นเพิงหมาแงน สำหรับทำครัวเ,เล็กๆน้อยๆเพราะอยู่น้อยคนเป็นรังพวงสังฆศีตอนตีสองออกมาเดินจงกรมอาะมาเดินข้างล่างท่านกับบนเดินบนสังฆศีเดินไปท่านกัเดินตามไปเดินมาท่านกับเดินตามมาถึงปังปังปังป,งปงังสังฆสีในเมื่อหลายเที่ยวอาตมาหยุดท่านก็หยุดมือนกันในที่สุดก็บอกว่าทำไมไม่เดินไปละ่ะ ก็เสียงตอบลงมาว่าก็ท่านไม่เดินผมก,ก็ไม่เดินผมอยู่ยามพผมตามมราคานี่ท่านไปทางไหนผมก,ก็ไปทางนั้นนี่ก็รวมความว่าทเทวดาชั้นตุมาาตุมาราชองค์นี้ก็มีคุณใหญ่ต่อมาเมื่อมาถึงใหม่ๆไม่กี่วันนักวันหนึ่งนอนหลับตั้งแต่ตอนเย็นตั้งหกโมงเย็น,น,ยนถึงประมาณหนึ่งทุ่มก็เหมือนกับมีคนมากระตุกหนิ้วเท้าที่หัวไม่เท้า ก็ลืมตาขึ้นมาท่านก็บอกว่าท่านให้นักที่จะบทพระไปบอกเจ้าวาดพราะว่าคืนนี้ขโมยจะเข้าโบสถ์จะลักพระพุทธรูปในโบสถ์เราจะมามาอยู่ใหม่ๆอำนาจอะไรของเราก็ไม่มียิงบอกให้นกักไปบอกเจ้าวาดเจ้าวาดก็นอนเฉยฟังแล้วได้ยินหรือไม่ได้ยินก็ไม่ทราบจะนอนเฉย ไม่สนใจกับคำบอกเล่าในที่สุดคืนนั้นแปลว่าพระขโมยเข้าโบสถ์เอาพระพุทธรูปหน้าตักประมาณ24นิ้วเป็นพระเก่ามากหลายร้อยปีไปเสนหนึ่งหงโ์กระรองความว่าท่านถท้านาคาท่านเ็ศักดิ์สิทธิ์เป็นผู้มีคุณอาลบรรดาญาจโยมพุทธบริษัทเรืวองไหลสองนาทีรายการนี้เป็นาการธรรมะ เมื่อพูดับวันนี้ก็พูดเป็นเฉพาะเทวดาชั้นจาตุอาราชหรือวันใดจะของทองทั้งหลายจะเป็นคุณแผงก็ดีจะเป็นพยาการจะนับบุรีก็ดีจะเป็นคุ้งไกรก็ตามจะเป็นส้วยฟ้าลาวทองหรือใครก็ไม่รู้ว่ากี่ใครมาลาวทองกับวันทองก็ดีท่านวาขนก็ดีแล้วว่าท่านนาคาก็ตาม ทั้งหมดนี้จริงๆแล้วท่านเคยเป็นคน <c oughs> สำหรับท่านวาหุก็ดีท่านนาคาก็ดีเป็นคนที่มีความดีมีบุญยิงเกิดเป็นเทวดาชั้นจาตุปหาราชได้ในเมื่อท่านจะเป็นเทวดาเป็นเพราะอะไรคุณธรรมที่ทำบคุคคลนั้นเป็นเทวดามีสองอย่างที่พระเจ้าทรงตัดคือหิริและอุตตปา ก่อนที่เราจะตายเรามีหีลิเราอุตตปะสมเรการในตอนก่นกอนๆมาอาจจะไม่มีอารมณ์ใจอาจจะด้านเ่าบาปอกุศลทำบาปนั่นทำบาปนี่ทำบาปโน่นข่าสัตว์บ้างลักทรัพย์บ้างประพฤดผิดในการมบ้างผูดมโสาวาทบ้างเดือดร้อนมีไรบ้างก็เป็นธรรมดาของคนที่เกิดมาในโลก มันเอาแน่นอนไม่ได้แต่ว่าเป็นการบังเอิญจริงๆพอจะตายเกิดมีหิริลโลตปะหิริอายความชั่วโอตปะเกรงผลงความชั่วจะเกิดความทุกข์ในเมื่อกำลังใจมีความอายมีความกลัวอย่างนี้ก็มุ่งจับความดีอำนัจแรกก็มุ่งจับพระไตรสนา,นาคมคือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ นึกถึงพระพุทธรูปหรือพระสองฆ์องค์ใดองค์หนึ่งโดยเฉพาะก็ได้นึกถึงทานการบริจาคที่เราเคยทําก็ได้อย่างนี้จิตกุศลเป็นกุศลทันทีใน่าเวลานั้นจิตยอมรับนับถือในสิ่งเขารพบไปถึงในสิ่งจิตก็เป็นจิตก็บริสุทธิ์ทันทีเพียงเท่านี้ท่านกเป็นคนมีหิริโลตปะปตายจากความเป็นคนเมรัยเป็นเทวดามานั้น นี่ละบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านท่านฟังแล้วเลยการนี้ธรรมะเราก็ใช้ธรรมะกันเพียงแค่หนึ่งนาทีนอกจากนั้นเราก็ละนิทานสู่กันฟังฟังว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านคงไม่ลำายันเกินไปอาราบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย <c oughs> มองดูเวลาเลยสามสิบวินาทีที่ตั้งไว้ เราต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนาะมงคลสมบูรณ์ผลผลยงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี